สวัสดีค่ะพี่น้อง มะเขือต้นนี้กำลังติดลูกอีกแล้วค่ะพี่น้องเนาะ หน่วยน้อยหน่วยกำลังสิเติบโตค่ะพี่น้อง นี่หน่วยหนึ่งเนาะ แล้วก็หน่วยนั่น อยู่ทางพุ่นค่ะ อยู่ทางพุ่นหน่วยใหญ่แล้วเด้ค่ะ มีหลายหน่วยนำกัน เที่ยวนั้นเขาเจ้ามาเห็นเนาะขอซื้อ สี่หน่วย มันมีอยู่สี่หน่วยค่ะ เพิ่นอยากไปซุปว่าซั้น ภาษาอีสานซุปนี่ก็ ภาษาไทยว่าจั่งใดล่ะฮะ <laughs> ภาษาอีสานว่า เนียน เนียนบักเขือว่าซั้น <laughs> เนาะค่ะ ได้ขายแล้วเดะนี่ค่ะ สี่ เอ่อ ยี่ ยี่สิบบาทเนาะ นี่มันเริ่ม เริ่มต้นมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง อะ ว่าจั่งใดก็ว่ากันไปนั่นเถาะว่าซั้นค่ะ ข้างล่างนี่ก็เป็นคะน้า ข้างล่างต้นบักเขือนี่ก็เป็นคะน้าค่ะ ปะปนกันไปหว่านผสมผสานกันไปเลยเด้อพี่น้อง บ่ว่าตั้งแต่นี่กำลังงามขึ้น ผักชีค่ะ ผักชีลาว ผักชีลาวเนาะ นี่ค่ะ เป็นต้นน้อยๆขึ้นเพแว่เพราะว่านี่ค่ะ แล้วก็ชีไทย ผักหอมป้อมอีสานค่ะ เนี่ยค่ะ หม้องนี้สิหว่านปะปนกันไปเลยค่ะ ผสมผสานเนาะ เพิ่งจะหว่านปุ๋ยให้มื้อเช้านี่พี่น้อง เพิ่งเอาปุ๋ยมาล่อมาออยค่ะ หว่างบ่ายก็มีคนเข้าสวนค่ะ แต่ว่าหั้นบ่ได้ถ่ายทำเนาะค่ะ แต่เก็บผักให้เพิ่น เพิ่นเข้ามาซื้อผักค่ะพี่น้อง เขามาซื้อผักคะน้า ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันเนาะ หารุ่นยังสิมาอุดหนุนใหม่ดอกว่าซั้นค่ะ เป็นผักที่ปลอดสารค่ะ เป็นผักที่ปลอดสาร อ่า ออร์แกนิกค่ะพี่น้อง บ่ฉีดยาเดะ เพราะว่า เจ้าของสวนนี่เฮ็ดแนวนั้นบ่ได้ดอกค่ะ รับยาบ่ได้เนาะ สั้นๆค่ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ